เดี๋ยวเราเคลียร์หลอดเก่าออกก่อน ก็ไฟมันอาจจะไม่ไม่ค่อยสว่างนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวเราเอาหลอดเก่าออกนะครับแล้วก็ติดหลอดใหม่ ก็ให้ง่ายๆแล้วก็เดี๋ยวผมติดหลอดใหม่เข้าไปเลย ก็จะมี หลอดก็จะมีขานะครับ ให้เรายึดในส่วนของขาเนี่ยเข้าไปก่อนเลยว่าเราจะติดตั้งตรงไหนนะครับ ก็จะมีน็อตมาให้นะครับ ปกติจะมีพุกพลาสติกนะครับ พุกพลาสติกเอาไว้สำหรับ ยึดกับ ผนังปูนนะฮะแต่ถ้าเป็นไม้เราสามารถยิงได้เลย เดี๋ยวเรา น็อตเก่าออกนะครับ เนี่ยมันเป็น ballast starter แพงด้วยนะสองร้อยกว่าบาทเมื่อก่อน แล้วก็ออกเพราะ คือถ้าเปลี่ยนทั้งหลังเนี่ย โอ้เยอะเลยฮะ เยอะมากเพราะว่าเฉพาะชั้นบนเนี่ยนะ ประมาณสิบกว่าหลอด เราก็ทยอยเปลี่ยนเอานะครับอันไหนมันไม่ได้ใช้เราก็เปลี่ยน เนี่ยมัน ก็เก่ามากแล้วล่ะ เดี๋ยวเราตัดสาย วัดดูก่อนก็ได้นะครับมีไฟป่ะ โอ้มีไฟนะฮะ แล้วแบบ มันมีไฟสองเส้นเลย แบบคือมันบางทีบางจุดนะครับหนูมันกัด หนูกัดแล้วทีนี้ สายมันก็รั่วข้างในเนาะ เดี๋ยวเอาออกนะครับ คือเดี๋ยวนี้ ก็มีการดัดแปลงนะครับ ก็คือทำเอาขาเนี่ยไปใช้กับหลอด แอล อี ดี รุ่นใหม่นะครับ แต่ว่า ballast starter เนี่ยก็คือไม่ได้ใช้ แต่ผมว่า ซื้อใหม่ดีกว่าทั้งชุด แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ถ้าซื้อตลอดราคามันก็จะประหยัดลง เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกทีนึงว่าทำยังไง อันนี้เราจะใช้เป็นกิฟ หนีบแบบสปริงแบบนี้นะครับ นะฮะเราก็ปอกตัวนี้ก่อน แล้วก็อันตรายมาก เดี๋ยวผมไปตัดไฟก่อนดีกว่านะครับ คือเรื่องของเรื่องเนี้ย ผมวัดไฟดูแล้วมันมีไฟมาทั้งสองเส้นเลย อันตราย อันนี้ตัดไฟแล้วนะครับวัดใหม่ ไม่มีแล้ว เมื่อกี้วัดดูมีทั้งสองเส้นเลย แปลกมาก แล้วก็ เดี๋ยวขึ้น เวลาต่อนะครับ เราสอด สายไฟเข้าไปก่อนนะครับ สอดสายไฟเสร็จ ปอกสายนะครับ ปล่อยไฟดูเลยคือผมไม่มั่นใจมันจะติดหรือเปล่าเพราะว่าไฟวิ่งสองเส้น เปิดดูนะครับ อ๋อใช้ได้ครับ นี่นะครับอันนี้เป็นสีขาวนะ สีขาวนะครับวิธีติดตั้งก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับหลอดนึงก็แป๊บเดียว นะโดยเฉพาะถ้าเป็นพื้นที่ที่แบบเขาเรียกว่าอะไร มันสามารถที่จะยืนได้ง่ายๆนะครับ คือ อัตราเฉลี่ยนะครับไฟเนี่ยหลอดรุ่นเก่าอ่ะ บางคนบอกว่า มันก็ไม่ได้เปลืองไฟมากนะฮะ ไม่ได้เปลืองมาก อย่าง หลอดนึงเนี่ยก็เดือนนึงไม่กี่บาทนะครับแต่ลองคิดดูว่าถ้าเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเรา คือถ้าเราใช้หลายๆหลอดนะครับมันก็หมดเยอะนะครับ แล้วบางทีก็เลยเป็นจุดที่ว่าเราไม่เปลี่ยนก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะใช้อันเดิมก็ได้แต่ผมบอกเลยว่า <coughs> ระยะยาวนะครับระยะยาวเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนแล้วเราใช้เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะประหยัดค่าไฟเฉลี่ยสมมติว่าเดือนหนึ่งอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทนะครับสำหรับ ค่าไฟเนาะ แล้วของใหม่เนี่ยนะครับอยู่ที่ สิบบาทอะไรเงี้ยนะครับต่อหลอดเนาะสมมติว่าต่อหลอดเนี่ยเดือนละสิบบาทแล้วของเก่าหลอดละห้าสิบบาทอะไรเงี้ยครับเพราะว่าค่าไฟค่า เอฟ ที ค่าอะไรเนี่ยมันขึ้นตลอดนะครับค่าไฟฟ้านะครับแล้ว ถามว่ามันก็จุกจิกด้วยเราไปหลอดรุ่นเก่าเวลามีปัญหาก็เปิดกว่าจะติดนะครับแล้วก็ความสว่างก็น้อย นะครับหลอดบางทีเนี่ย ก็มีจุดดำๆอยู่ในหลอดอะไรเงี้ยนะครับแล้ว คือเอาง่ายๆมันเป็นถ้าแตกถ้าอะไรเนี่ยก็อันตรายนะครับแต่เป็น แอล อี ดี เนี่ยหลอดเขานิดเดียวนะครับมันก็เอ่อเขาเรียกว่ามันจะปลอดภัยกว่านะครับแล้วก็การใช้งานก็ติดตั้งง่ายแล้วก็สะดวกมากกว่านะครับ